ค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา 6:20 นาทีแล้วนะคะ ดังนั้นฟ้าเริ่มมืดค่ะ แต่อาจารย์ต้องตัดแต่งด้านหลังของกำแพงหลังบ้านนะคะ ทุกคน มีต้นเฮลิโคเนียที่เติบโต แล้วก็ขยายพันธุ์ได้รวดเร็วมาก และใบของน้องก็เหี่ยวแห้ง ดอกของน้องก็เฉาไปแล้วนะคะ เวลาน้องออกดอกถึงเวลาของเขาเขาก็จะเฉาไปค่ะทุกคน ดังนั้นถ้าไม่ตัดแต่งนะคะ ก็จะดูไม่สวยงามเลยค่ะ อันนี้ก็คือต้น เฮลิโคเนียค่ะทุกคนนี่ใบเขาจะเหมือนใบกล้วยนะคะ ต้องตัดทิ้งค่ะรกมากแล้วเขา เจริญเติบโตได้ดีมากเลยค่ะ ไม่งั้นก็เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์เลื้อยคลานค่ะทุกคนไม่ปลอดภัยเลยนะคะ ต้องตัดแต่งค่ะ และอาจารย์ก็จะสะสางให้โล่งเลยนะคะ ในจุดนี้ อันนี้จะเป็นด้านหลังกำแพงค่ะทุกคนเป็นกำแพงนะคะ หลังบ้านนะคะ ด้านหลังบ้านค่ะ เพราะตรงนี้ดูแล้วในมุมนี้นะคะ ทุกคนรกมากเลยค่ะน่ากลัวมากๆเลยค่ะต้องรีบตัดแต่งออกโดยด่วนเลยค่ะ ต้นเฮลิโคเนียทั้งนั้นเลยมุมนี้นะคะ เติบโตได้เร็วมากเลยค่ะทุกคนแต่ว่าเขาดีตรงที่ว่าน้องเขาออกดอกนะคะ ออกดอกสวยงาม สามารถไปปักแจกันได้นะคะ ทุกคน แล้วก็ขยายพันธุ์ได้รวดเร็วมากเลย ขยายพันธุ์ได้ง่ายและอาจารย์ก็มี พาน้องไปปลูกที่บ้านสวนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ขึ้นเร็วมากตอนนี้คือเต็มสวนแล้วค่ะทุกคน เจริญเติบโตได้เร็วมาก เราต้องตัดแต่ง เขาทางนี้ก็จะเนี่ยหาทุกคนลุกล้ำมากเลยค่ะ ทุกคนต้องรีบตัดแล้วค่ะ ต้องใช้ระยะเวลาหลายวันเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ต้องเก็บใส่กระสอบไปทิ้งค่ะ อันนี้ด้านข้างก็ยังรกอยู่นะคะ นี่ค่ะต้นเฮลิโคเนีย รกมากค่ะทุกคน ต้องตัดทิ้งค่ะ ตัดทิ้งอย่างเร่งด่วนเลยค่ะทุกคน เร่งด่วนแค่ไหนมาอยู่กทม18 วันแล้วนะคะ อันนี้จะตัดได้เฉพาะยอดของเขาเท่านั้นเองเพราะว่ากรรไกรสามารถตัดได้ก็ต้องใช้มีดค่ะทุกคนกำลังไปหาซื้อมีดกันอยู่นะคะ เพื่อที่จะตัดต้นเขาได้แต่ไม่รู้ว่าหายไปไหนอะค่ะ ใช้งานไปมาหรือว่าเผลอเอาไปต่างจังหวัดหรือเปล่าค่ะทุกคน เพราะว่าลำต้นของเขาใหญ่นะคะ ต้องใช้ ตัวมีดนะคะที่สามารถ ตัดได้นะคะ ทุกคนถ้ากรรไกรเนี่ยตัดได้เฉพาะ ยอดค่ะเนี่ยค่ะ แต่ได้เฉพาะยอดกิ่งก้านใบเล็กๆเท่านั้นเองนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวอาจารย์ต้องรีบตัดแล้วนะคะ เพราะว่ามืดค่ำแล้วยุงก็จะชุมค่ะทุกคน ต้องตัดแต่ง ให้ก่อน จะมืดค่ะ ตัดแล้วก็ต้องรีบเก็บใส่กระสอบนะคะ ไม่งั้นก็จะเกะกะมากหรือไม่ก็ถ้าไม่รีบเก็บก็ฝนตกลงมาก็จะสะสมทำให้ ฝนขังทำให้ ใบไม้ เรียกว่าอะไรอ่ะ เปื่อยเน่าเปื่อยก็จะทำให้ดู ไม่สวยไม่งามนะคะ ต้องรีบเก็บเข้ากระสอบทันทีเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็คือต้นกกเสียดายมากเลยน้องสวยนะคะ น้องสวยน้องก็โตเร็วเหมือนกันนะคะ อันนี้น้ำนะคะ เป็น ไม้น้ำค่ะทุกคน คลิปนี้เพื่อนที่รับชมนะคะ รับชม ขอบคุณเพื่อนมากๆค่ะ ติดตามชมคลิปต่อไปนะคะ เพราะว่ายังมีอีกหลายที่รักจังต้องตัดแต่งกิ่งไม้ที่บริเวณบ้านด้านหลังบ้านก็ยังมีอีกค่ะทุกคน ด้านข้างบ้านก็มีหน้าบ้านก็มีค่ะ ขอบคุณเพื่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ